ครับผมสำหรับ EP 3 ครับหน่วยที่เรามาคุยกันไว้อะว่าของแต่งแต่ละชิ้นนอกจากรถแล้วเนี่ยมันก็ต้องมีคนด้วยอยากรู้จักกันหน่วยว่าเอ้ยมันมีเพื่ออะไรเห็นเยอะแยะเลยหน่วย
หน้าที่ของเขาคือเป็นเฟอร์นิเจอร์หนึ่งในบ้านแค่นั้นเองอะไรเงี้ยเรา
อ๋อเป็นของแต่งมุมหนึ่งในความ
ใช่ใช่
มันเป็นของบันเทิงใจอะมันเป็นของเนาะ
ใช่ใช่ใช่แต่ถามว่ามันมีไว้ทำไมก็อย่างที่บอกครับมันก็เหมือนคุณสะสมสแตมป์คุณเล่นนาฬิกาหรือคุณอะไรเงี้ยใช่แต่เรา
อ๋อโอเคชัดเจน อย่างเนี้ยหน่วยผมไม่เคยคิดเลยนะว่าจะต้องสะสมไอ้ก้ามปูเบรกใช่ป่ะ
ครับใช่
อย่างเงี้ยเขาเรียกก้ามปูเบรกครับหน่วยหยิบให้ดูหน่อยเด็กครับ
จริงๆก็อย่างที่บอกว่ามันก็เป็นแบบส่วนหนึ่งของในรถอะไรเงี้ยที่เรา
ครับ คือจริงๆมันมีแค่คู่หน้าคู่หลังก็พอละ
ใช่คู่หน้าคู่หลังก็พอแต่อย่างที่บอกถ้าเป็นBMX Racing จริงอ่ะเขาจะใส่เฉพาะแค่ข้างหลัง
แค่ข้างหลังอ๋อใช่
ใช่ข้างหน้าจะไม่จำเป็นเพราะคืออย่างที่บอกคือใส่แล้วมันไม่เฟี้ยวอ่ะ
มันเกะกะ
แล้วเวลาขี่อะไรเงี้ยคือลดน้ำหนักให้เบาที่สุดแล้วคือเบรกหลังอย่างเดียวเอาอยู่ก็อย่างที่บอกอย่างชุดเบรกอะไรเงี้ยแต่ละคนก็จะเก็บไว้ส่วนใหญ่ก็คืออย่างที่บอก
บอก
BMX คือมันมีเป็นเรื่องของสีสันด้วยอะไรเงี้ยก็มีสีเงินสีทองสีแดง
สีทองสีแดง
สีน้ำเงินอะไรประมาณนี้ครับก็จะเก็บเป็นคอลเลกชันพอมันมาวางคู่ๆกันอะไรเงี้ยมันก็จะดู
มันก็ดู
สวยดีอะไรคือมันจะมีเรื่องเล่าอะไรเงี้ยครับส่วนใหญ่จะในรถอาจจะเป็นตัวท็อปทั้งหมดอะไรเงี้ยก็คือ
ดู เหมือนเรา
MX 1000นี่คือที่สุดของชุดเบรกก็แหละอะไรเงี้ยครับใช่ครับ
อ๋อมันอย่างนี้ดิที่มันน่าแปลกใจที่บางทีคุยกับหนุ่ยอ่ะเอ้ยหนุ่ยปลอกแฮนด์สมัยก่อนตอนผมซื้ออ่ะคู่ 120 บาทเดี๋ยวนี้ไปแล้วเท่าไหร่หนุ่ยอย่างปอก
ครับ ครับ ใช่ก็อย่างที่บอกคือสมัยก่อนถ้าในยุคเราจริงๆอ่ะคือมันประมาณ190 บาทอะไรเงี้ยก็คือเป็นยี่ห้อ
ใช่
Oakley อะไรเงี้ยของอเมริกาใช่ถือว่าแพงแล้ว
ถือว่าแพงแล้วนะตอนนั้นอ่ะ 190ก๋วยเตี๋ยวชามเท่าไหร่10 บาท
คือในยุคนั้นก็ถือว่าแพงใช่ก็ 15,000ต้องมีอะไรประมาณนี้อย่างตรงนี้เราซื้อเป็นของรีโปที่ทำใหม่แต่มันก็ประมาณสัก 6-7 ปีที่แล้วอะไรเงี้ยก็คือของใหม่เหมือนกันอะไรเงี้ย6,300 บาทที่เราซื้อมาใช่
6,000 กว่าบาทแล้วอ่ะมันน่าตกใจตรงไหนไหม ราคาเมื่อสมัยผมเล่นเนี่ยนะฮะราคาอย่างรัดอาน่ะ
ใช่ครับลองดูตัวนี้ก็ได้ <laughs> นี่เป็นไดคอม
ตวงเท่าไหร่ เนี่ยหน่วยมีเนี่ย
MX ครับ
แต่ก่อนตัวเนี้ยนะไม่น่าเกิน70 บาท เดี๋ยวนี้เท่าไหร่หน่วย
3,500 ครับก็คือถ้าเป็นโคมตัวนี้ถ้าเป็นสีเงินเลยก็คือราคามันก็จะ 3,500 ถึง 4,000 อยู่ที่ประมาณนี้ครับ
เนี่ยดูดิ จากแต่ก่อนตัวไม่ถึง7ตัวไม่ถึง100อ่ะผมมั่นใจอ่ะ
ใช่ครับไม่ถึง 100ครับประมาณ
เนาะแล้วลูก
ซันทัวร์ก็ประมาณอย่างที่ใส่ในตัวนี้ประมาณ 90 บาทใช่ใช่ครับ
เนี่ย ทรงนี้ ประมาณ90 บาทนี่ก็
หยดน้ำ ของในบ้านเรา
มัน
ยังถือว่า ถ้าซื้อขายกันในบ้านเรายังถือว่าถูกที่สุดใช่ยังถือว่าถูกอยู่ใช่ครับยังถือก็เอานี้ที่แบบคือในยุคอะในยุคนี้คือ
เหรอยังถือว่าถูกอยู่ในเอเชียเนี่ยนะครับ
ใฝ่ฝันเลยของเด็กทุกคนเลยนี่คือชุด จานดูดแหละคือภาษาบ้านๆเราเรียกจานดูด
จานดูดนะฮะในยุคนั้นมันมี2ประเภทที่เขานิยมใช้กันหน่วยอธิบายให้ฟังหน่อยดิ
จาน ใช่ ก็จริงๆก็คือสมัยก่อนอ่ะคือชุดเรียกชุดบันไดแล้วกันนะชุดบันไดครับก็คือจะแบ่งเป็น2ประเภท คือ1ก็คือว่าจานดูดอ่ะอย่างเนี้ยก็คือจานดูด
ลักษณะของจานดูดครับ
จานดูด
มันจะเป็นชิ้นแยกถูกป่ะหน่วย
จะเป็นชิ้นแยกนะฮะก็คือเป็นชิ้นแยก 2ชิ้นหรือ3ชิ้นก็แล้วแต่อะไรจริงๆก็คือว่าถ้าเป็นจานดูด
ชิ้นแยก นี่ นั่นฮะ
ก็จะมีตัวนี้จะมีเป็น2ชิ้นก็คือว่าชุดสไปเดอร์กับขานี้จะติดกันแล้วก็จานใช่ใช่ถ้าเป็นจานเลื้อยก็จะติดตั้งในคันนี้ครับก็คือขาก็จะเป็นขาชิ้นเดียวเลย
นี่ชิ้นหนึ่ง ใช่ใช่ใช่ติดกันแล้วก็จานใบจาน นะ จานเลื้อย
ขาก็จะเป็น
ขาเหมือนกับมัน เชื่อมกันมา
ใช่ใช่เป็นชิ้นเดียวเลยครับแล้วก็แต่จริงๆข้อจำกัดของจานเลื้อยก็คือว่าจะต้องใส่เฉพาะในเฟรมที่เป็นกะโหลกใหญ่
ต่อกันมาครับ เพราะ อ๋อกะโหลกใหญ่กะโหลกตรงนี้ฮะกะโหลก
ใช่เพราะถ้าเป็นรถกะโหลกเล็กอ่ะเราไม่สามารถ
ที่จะ
เลื้อย
เลื้อยลงไปได้
เนี่ยนี่คือเหตุผลว่าทำไมเขาเรียกจานเลื้อยเพราะมันต้องเลื้อยเข้าไปในกะโหลกอย่าง
จะเลื้อยมัน ก็คือ
ยกตัวอย่างสักตัวแล้วกันครับก็นี้ก็จะเป็น บ้านเราก็ถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์ก็สเตอร์มั้งอะไรเงี้ยใช่นี้เขาเรียกฟรี
สเตอร์ อันนี้เขาเรียกว่า ตลับฟรี
ตลับฟรีก็คือว่า
ตลับฟรี
มันก็จะมีอย่างยี่ห้อซันทัวนี้
ซันทัวร์จะดังมากฮะ
ซันทัวที่ดังๆกับชิมาโน่ครับแต่ชิมาโน่อย่างรุ่นนี้ก็คือว่ามันสามารถใส่
ครับที่มาโน่ครับ
สังเกตว่าฟันมันค่อนข้างเล็กก็คือมันจะใส่โซ่ได้2เบอร์แต่ถ้าเป็นซันทัวก็จะใส่โซ่ได้เบอร์เดียว
อ๋อ โซ่อันนี้อยากดูของแต่งหล่อสำหรับคนขี่บ้างหน่อย
เราก็ยังอิงในแบรนด์ของ SE อะไรเงี้ยเราก็ต้องมาดูก็อย่างคู่นี้ก็จะเป็น แวน SE เลยเพราะว่าสีของ SE ก็จะเป็นสีฟ้ากับน้ำตาลนะคู่กันเลยแล้วก็อย่างแรด
น้ำตาล นะ
อย่างพวกแรดอะไรเงี้ยคือว่าแรดนี่คือเขาเรียกพวกเด็ก BMX สมัยก่อนแล้วก็อย่างล่าสุดนี้ก็เป็น
ต้องซื้ออ่ะ
แวน old school เหมือนกันฮะแต่ทีนี้ทำสำหรับ
แต่มันทำเป็นรุ่น
PK Ripper เลยอะไรประมาณนี้จริงๆก็ออกมา 3รุ่นแต่พอดีเราเล่นเฉพาะ
มันเป็นรุ่น PK เลย
PK Ripper แล้วก็เลือกเฉพาะเป็นรุ่นนี้อะไรเงี้ยครับครับ
ฝากไว้ครับสนุกสนานกันครับสำหรับ EP ต่อๆไปติดตามเราครับเรามีสาระน่ารู้เกี่ยวกับเรื่องหลากหลายมาให้ชมกันครับสำหรับวันนี้เนาะหนุ่ยนะ
ครับผม
ลาไปก่อนนะครับครับผมครับผมสวัสดีครับ
ไว้เจอกันใช่ครับ สวัสดีครับ